สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันศุกร์ที่ 20 ตุลาคม 2023 นะครับวันนี้สัปดาห์ที่ 28 เทศกาลธรรมดาครับ วันนี้จะนำเอา บทอ่านจากหนังสือนครของพระเจ้าโดยนักบุญออกุสตินนักปราชญ์พระศาสนจักรนะครับมาอ่านให้ฟัง ในหัวข้อบอกในทุกหนแห่งจะมีการถวายเครื่องบูชาบริสุทธิ์แก่นามของเราท่านเขียนไว้ว่าดังนี้ก็บอกว่า กิจการทั้งหลายที่ส่งเสริมความเป็นหนึ่งเดียวของเรากับพระเป็นเจ้า ในมิตรภาพที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นเครื่องบูชาแท้จริงกิจการทั้งหลายหมายถึงกิจการที่นำไปสู่จุดหมายสูงสุดความดียอดเยี่ยมที่สามารถอำนวยความสุขทุกอย่างแท้จริงฉะนั้นแม้แต่กิจการเมตตาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ก็ไม่ใช่เครื่องบูชาถ้าไม่ได้ทำเพราะเห็นแก่พระเป็นเจ้าเครื่องบูชานี้แม้มนุษย์เป็นผู้นำมาหรือถวายก็เป็นกิจการของพระเป็นเจ้าโดยเหตุนี้ ชาวลาตินโบราณ จึงเรียกเครื่องบูชาว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์มนุษย์เอง ที่ได้รับการอภิเษกในนามของพระเจ้าและ กระทำสัตย์สาบานต่อพระองค์ก็เป็นเครื่องบูชาเพราะเขาตายต่อโลกเมื่อเจริญชีวิตสำหรับพระเป็นเจ้า นี่ก็เป็น กิจการเมตตาด้วยเป็นกิจเมตตาที่ทุกคนทำสำหรับตัวเองพระคัมภีร์กล่าวว่า จงมีความเมตตาต่อวิญญาณของท่านโดยทำให้เป็นที่พอพระทัยพระเป็นเจ้า จิตเมตตาไม่ว่าจะทำสำหรับตัวเองหรือสำหรับเพื่อนบ้าน ถ้าถวายแด่พระเจ้าก็เป็นเครื่องบูชาแท้จริง จิตเมตตาที่ทำไป แม้ไม่ใช่ด้วยเหตุผลอื่น นอกจาก ช่วยเราให้พ้นจากความเศร้าหมองโดยมุ่งหวังให้เรามีความสุข เราไม่อาจจะมีความสุขได้นอกจาก ทางความดีที่พระคัมภีร์กล่าวว่าเป็นความดีสำหรับข้าพเจ้าที่จงรักภักดีต่อพระเป็นเจ้า ผลตามมาอย่างแจ่มแจ้งว่านครที่ถูกกอบกู้ทั้งหมดคือชุมชนและสังคมของผู้ศักดิ์สิทธิ์ ถูกถวายแด่พระเจ้าเป็นมหาบูชาร่วมถวายโดยมหาสงฆ์ผู้อยู่ในสภาพของทาส ได้ทรงถวายพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาสำหรับเราในพระทรมานเพื่อให้เราสามารถเป็นร่างกายของศีรษะคือพระองค์เอง พระองค์ได้ทรงถวายสภาพทาสเป็นเครื่องบูชาพระองค์ได้ทรงถวายบูชาในสภาพนี้เพราะในสภาพนี้พระองค์ทรงเป็นคนกลางทรงเป็นมหาสงฆ์และทรงเป็นเครื่องบูชา ท่านอัครสาวกเร่งเร้าให้เราถวายร่างกายของเราเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่พอพระทัยพระเป็นเจ้า และเป็นการถวายสักการะบูชาฝ่ายจิตของเรา และ ไม่เดินตามแบบอย่างของโลกนี้ แต่เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอาศัยการฟื้นฟูทางจิตใจ จนเราสามารถแยกแยะว่าอะไรเป็นน้ำพระทัยอะไรเป็นสิ่งดีเป็นที่พอพระทัยสมบูรณ์แบบสิ่งซึ่งทำให้เราทั้งครบเป็นเครื่องบูชาถวายแด่พระเจ้า ท่านอัครสาวกกล่าวว่า เป็น พระเป็นเจ้าประทานแก่ท่านทุกคนในร่างกายที่มีอวัยวะมากมายอวัยวะต่างๆก็มีหน้าที่ต่างกันฉันใดพวกเราก็ฉันนั้นแม้เรามีจำนวนมากมายก็ตามเราก็เป็นร่างกายเดียวในพระคริสต์เจ้า เราเองต่างคนต่างก็เป็นอวัยวะของกันและกัน แม้มี พรสวรรค์ต่างกันตามพระสถานที่พระเป็นเจ้าประทานให้นี่แหละเป็นเครื่องบูชาของคริสตชนคือเราทุกคนเป็นร่างกายเดียวในพระคริสต์เจ้านี่เป็นเครื่องบูชาซึ่งพระศาสนจักรเฉลิมฉลอง ในศีลศักดิ์สิทธิ์บนแท่นเป็นเครื่องบูชาที่คริสตชนทราบดีทุกคนในศีลศักดิ์สิทธิ์นี้ เป็นที่ทราบแจ่มแจ้งในพระศาสนจักรว่าในศีลศักดิ์สิทธิ์นี้เองพระศาสนจักรเป็นผู้ถวายและพระศาสนจักรเองถูกถวายเป็นเครื่องบูชาด้วยครับพี่น้องนักบุญออกุสตินนักปราชญ์พระศาสนจักรท่านก็อธิบาย ความหมายอย่างลึกซึ้งใน ความสัมพันธ์ของพระเป็นเจ้าในความเป็นพระเป็นเจ้าในหนังสือชื่อว่านครของพระเป็นเจ้า ท่านอธิบาย บอกว่าทุกหนทุกแห่งนั้นมีการถวายเครื่องบูชาบริสุทธิ์แด่นามของเราหมายความว่าการที่มนุษย์ กระทำกิจการใดๆก็ตามกิจการดีในที่นี้หมายถึงกิจการที่ ทำให้เกิดสันติสุขทำให้เกิดความชื่นชมยินดีทำให้เกิดสิ่งที่ดีๆในโลกนี้เนี่ยนั่นคือการถวายบูชาแด่พระเจ้า พระเป็นเจ้าปรารถนาให้เราถวายบูชาแด่พระองค์ด้วยการมอบชีวิตอุทิศชีวิตของตนเองเพื่อทำให้โลกที่เราอยู่เนี่ยให้สังคมที่เราอยู่เนี่ย มีความสุขมีสันติเพราะฉะนั้น พี่น้องสิ่งใดๆก็ตามที่เรากระทำแล้วก่อให้เกิดสันติสุขก่อให้เกิดความชื่นชมยินดีที่แท้จริง ก่อให้เกิด ความ บรรเทาทุกข์แก่ผู้ยากไร้ผู้ขัดสนผู้ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยอันนี้เป็น น้ำพระทัยพระเจ้าเป็นสิ่งที่พระองค์บอกว่าเป็นเครื่องบูชา ดังนั้นเองบอกเป็นเครื่องบูชาก็หมายถึงชีวิตของเราทุกคนนะจะเป็นอย่างนี้ได้ก็คือเราต้องอุทิศชีวิตเราต้องมอบชีวิตของเรานั้นเป็นเครื่องมือที่พระเป็นเจ้าจะทรงใช้เพื่อ ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้คือทำสิ่งที่จะก่อให้เกิดสันติสุขก่อให้เกิดสันติภาพก่อให้เกิดความรักที่แท้จริงในโลกนี้และในสังคมที่เราอยู่อาศัยนะครับเพราะนั้นวันนี้ก็ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่ตลอดไปเทอญ